ช่วงเมนูน่าหม่ำ สนับสนุนโดยน้ำมันรำข้าวไรซ์ลี่
เข้าสู่ช่วงเมนูน่าหม่ำแต่วันนี้ซินดี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะวันนี้ซินดี้มีผู้ช่วยตัวน้อยมาด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องเลล่าก็จะมาช่วยหม่ามีทำเมนูน่าหม่ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
ดีมากเลยค่ะเมนูน่าหม่ำที่เราจะมานำเสนอนั่นก็คือ
ข้าวผัดสามสี
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าส่วนประกอบของเรานั้นมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยนี่ค่ะข้าวใบเตยเกล็ดขนมปังเนื้อหมูมะเขือเทศแครอทถั่วลันเตาก็ต้มสุกเหมือนกันนะคะแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะโอเคเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะก็คือนำเนื้อหมูนั้นที่เราได้หั่นเป็นคำพอดีแล้วนะคะเราก็จะนำมาคลุกกับเกล็ดขนมปังค่ะจริงๆแล้วถ้าเกิดเมนูไหนเนี่ยให้ลูกมีส่วนร่วมแบบนี้ก็จะดีนะคะก็จะเป็นการฝึกสมาธิให้เขาได้เรียนรู้เรื่องของเครื่องปรุงต่างๆปริมาณต่างๆแล้วก็ฝึกในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็กได้ดีด้วยนะคะค่ะตอนนี้ก็เราจะตั้งน้ำมันให้ร้อนการเลือกน้ำมันในการทอดอาหารนี่สำคัญมากๆเลยนะคะต้องเลือกน้ำมันที่ทนต่อความร้อนสูงซินดี้จึงเลือกน้ำมันรำข้าวค่ะ
Mommy.
ใส่หมูลงไปค่ะ แล้วก็รอให้มันสุก ทอดไปเรื่อยๆกลิ่นเป็นยังไงคะหอมไหมคะ
หอม
หอมค่ะ โอเคขั้นตอนต่อไปก็คือนำแครอทที่เราต้มสุกเนี่ยนะคะมาหั่นเป็นลูกเต๋า แล้วก็มะเขือเทศ ขั้นตอนต่อไปก็คือผัดข้าวก่อนเดี๋ยวเราจะใส่อันไหนก่อนคะมะเขือเทศโอเค ต่อไปเป็นถั่วลันเต้าโอเค ต่อไปเป็นแครอทค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ นำหมูที่เราทอดเอาไว้แล้วลงไปคลุกปรุงซีอิ๊วนิดนึง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อร่อยไหมคะ
Mommy.
Super Mommy โอ้ว้าว วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเมนูน่าหม่ำจากสำนักพิมพ์รักลูกบุ๊กส์นะคะแล้วก็คอตโต้ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำค่ะสำหรับช่วงหน้าสาระจานโปรดไปพบกับคุณหมออ้อมวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับสารอาหารที่พบได้ในใบเตยค่ะเอาอีกเหรอคะโอเค
เอาอีก เอาอีก
สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ร่วมสนุกกับน้ำมันรำข้าวไรซ์ลี่เพียงตอบคำถามว่าสัปดาห์นี้คุณซินดี้นำเสนอเมนูอะไร พิมพ์ 1ข้าวผัดผักรวม พิมพ์ 2ข้าวผัดสามสี ส่ง SMS มาตามหมายเลขข้างล่างนี้ 10 ท่านแรกที่ตอบถูก รับไปเลยของรางวัลจากน้ำมันรำข้าวไรซ์ลี่